พันลอดพันลอด เทพเจ้า
सर आप लोग कहाँ से हैं? कहाँ से हैं आप लोग?
มีพระมา พาญาติโยมมา นี่เป็น บ้านของนางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขานี่มีความงามถึง5อย่าง เรียกว่าปัญจกัลยาณี มีในตางาม มีผิวงามมีฟันงาม มีผมงามมีวัยงามนางวิสาขามีอายุ120 ปี มีลูก20 คนมีหลาน40เวลาไปฟังธรรมเขาจะรู้ได้ไงว่านางวิสาขาเวลาฟังธรรมเสร็จใครยกตูดขึ้นก่อน คนนั้นคือนางวิสาขา เอ๊ะ
นางสาขาคืออะไรอ่ะ
โอ้นางใจบุญทำบุญทำทาน เป็นมหาอุบาสิกาผู้ถวาย อาหารต่อพระวันละ1,000 2,000ครับ ในสมัยก่อนในสมัยพระพุทธเจ้า ที่ปังกร นางก็ได้ไปตั้งความปรารถนาไว้ว่าด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำขอให้ข้าพเจ้านั้นเป็นอุบาสิกาผู้ดูแลพุทธศาสนา ครับฉะนั้นพอนางสมปรารถนานะครับแล้วก็ เป็นมหาอุบาสิกา ตอนเช้ามาก็เอาอาหารไปถวาย ตอนเย็นมาก็เอาน้ำปานะไปถวายฉะนั้นนางวิสาขาไปเนี่ยพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ได้ฉันแน่นอนแฟนต้ามารินดาสไปร์
ถ้ามารินได้สปอย
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มี ไม่เคยมีมือเปล่าไป ไม่ต้องมีตลอดอ่ะมีตลอดคือน้ำปานะครับ ฉะนั้น แล้วนางวิสาขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน ผู้ที่มีเครื่องระดาประสาท หนักเท่าไหร่ครับมีราคา17 โกด คือ7 โกดนะครับ7 โกด มีนางวิสาขานางมาริกาแล้วก็นางธิดาของเมืองพาราณสีมี3 คนเท่านั้นในสมัยก่อนนางได้ ทำบุญแล้ว ด้วย ไตรจีวร ก็เลยทำให้อานิสงส์ตัวนั้นเป็นเครื่องระดาประสาท แล้วก็ ไปฟังธรรมจนลืม นางก็เลยประกาศขายไม่มีใครซื้อนางก็ซื้อเองจึงไปสร้างวัดบุพารามด้านหลังห่างไปนี่1 กิโลครับ พระพุทธเจ้าก็อยู่ถึง6 พรรษาครับ เพราะนั้นนางวิสาขาแต่อาตมาก็แปลกใจอย่างหนึ่งคือนางวิสาขาบรรลุธรรมตั้งแต่อายุ7 ขวบครับ แล้วไม่ได้เพิ่มอีกเลยครับ โสดาบัน ไม่ได้อรหันต์ครับแต่นี้ก็เป็นสิ่งที่ แต่ยังไงก็แล้วแต่โสดาบันก็มี3 ประเภทก็คือ มี1 ชาติ3 ชาติแล้วก็7 ชาติครับแต่อยู่ในเวอร์ชันไหนอาตมาก็ เกิดไม่ทัน ดังนั้นก็ถือว่าเราได้มาเห็นได้มาเข้าใจ เราก็จะได้รู้ว่าคนใจบุญใจกุศล มันก็ไม่ได้ใจบุญตั้งแต่ในปัจจุบันเขามีพื้นฐานมีเบสิก ยาที่สังละเตปีชังตาที่สังละเตพลังกัลยาณิกัลยาณังปาปการิยปาปกังเขาหว่านพืชมาดีแล้ว นี่เป็นผลของเขาที่เขาทำไว้ดังนั้นเรามาเราก็สร้างผลสร้างเหตุสร้างปัจจัยไว้ครับ เป็นผู้อย่าประมาท เมื่อเราไม่ประมาทตักน้ำใส่ตุ่ม มันก็เต็มเรื่อยๆนะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆบุญกุศลก็เหมือนกัน ทุกวันก็ทำบุญวันละ5 บาท10 บาทก็ทำไปได้ถ้าไม่มีพระก็หยอดใส่กระป๋องไว้สิ้นปีก็มาเปิดออกแล้วก็ไป ทำตามวัดต่างๆแล้วก็รักษาศีลทุก5 นาที10 นาทีแต่ละวันแล้วก็นั่งสมาธิ5 นาที10 นาทีแต่ละวันให้มันได้ทุกวันไม่ได้ทุกวัน มันก็จะเต็มบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ใช่ว่าให้รวยก่อนแล้วก็จะทำ มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีเราฉลองปีใหม่ กินไม้มากๆก็อะไรเข้าฟัน ก็มาแย่ เอาไม้จิ้มฟันมาแย่ ไม้จิ้มฟันแทงเหงือก เสือกตาย ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทเราก็ขึ้นรถซะ